27 สิงหาวันธรรมชัยเหล่าลูกลูกหญิงชายน้อมกราบพระพ่อบวชใจใส ใต้ร่มพุทธศาสตร์เอ่ยเหล่าลูกศิษย์ซึมซับ พระคุณ อย่างสูง 27 สิงหาพระพ่อบวชสร้างบารมียิ่งยวด ชาตินี้รุ่งเรืองรวยเร็วรวด ทำทานศีลเอ่ยภาวนาพอเชียงทำต่อเนื่องใจใส 27 สิงหามาทำบุญ ยาอุปกรณ์แพทย์เจือจุนหายป่วยไข้ ผลบุญช่วยเกื้อหนุนแข็งแรงยืนนานร่างกายทนทานไว้ ใช้สร้างบารมีเกษม